สวัสดีค่ะ วันนี้สคบ.ขอเสนอสาระเกี่ยวกับผู้บริโภคเรื่อง กฎหมายด้านฉลากสินค้า กับการคุ้มครองผู้บริโภค การคุ้มครองผู้บริโภคด้านฉลากสินค้า เป็นมาตรการของสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค ที่ทำหน้าที่ด้านการคุ้มครองผู้บริโภค เพื่อให้ความคุ้มครองสิทธิผู้บริโภค โดยสคบ.จะเป็นหน่วยงานหลักในการบังคับใช้กฎหมายตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภค พุทธศักราช 2522 กำหนดให้ผู้ผลิต ผู้สั่ง หรือผู้นำเข้า ต้องทำรายละเอียดเกี่ยวกับข้อมูลที่สำคัญไว้บนฉลากสินค้า เพื่อเป็นข้อมูลเบื้องต้นให้แก่ผู้บริโภคประกอบการตัดสินใจเลือกซื้อสินค้า สคบ.ได้ออกประกาศคณะกรรมการว่าด้วยฉลากเรื่อง ลักษณะของฉลากสินค้าที่ควบคุมฉลาก พุทธศักราช 2541 กำหนดให้ผู้ผลิต ผู้สั่ง หรือผู้นำเข้าเพื่อขาย ต้องทำฉลากสินค้า โดยมีรายละเอียดประกอบด้วย ชื่อประเภทสินค้า ชื่อผู้ผลิต ผู้สั่ง หรือนำเข้า สถานประกอบการ วันเดือนปีที่ผลิต กรณีนำเข้า ต้องระบุประเทศที่ผลิต ขนาดของสินค้า วิธีใช้ ข้อแนะนำในการใช้ คำเตือน และราคาสินค้าไว้บนฉลาก กรณีที่ผู้ประกอบธุรกิจฝ่าฝืน ไม่ปฏิบัติตาม ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือน ปรับไม่เกิน 50,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ กรณีเป็นผู้ผลิต ผู้สั่ง หรือนำเข้า ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี ปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ การบังคับใช้กฎหมายของสคบ.จะเน้นการลงพื้นที่ตรวจสอบผู้ประกอบธุรกิจตามสถานประกอบการ ห้างร้าน เพื่อกำชับให้ผู้ประกอบธุรกิจมีการปฏิบัติให้ถูกต้องตามที่กฎหมายกำหนด และรณรงค์เผยแพร่ความรู้ให้ผู้บริโภคตระหนักถึงความสำคัญในการอ่านฉลากสินค้าก่อนเลือกซื้อทุกครั้ง เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้บริโภคถูกเอารัดเอาเปรียบ หากผู้บริโภคมีปัญหา สามารถปรึกษาสายด่วนสคบ. 1166 หรือร้องเรียนได้ที่ศูนย์ดำรงธรรมทุกจังหวัดนะคะ